แหมนี่ต้องเรียบเรียงให้ดี สำหรับกรณีของ True Corporation
ครับ
เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันไล่เรียงไปตามลำดับ ของเหตุการณ์
ครับ
ที่เกิดขึ้นและกำลังจะเกิดขึ้น
อือหือ
ในส่วนแรกเนี่ยเป็นกรณีที่ศาล ปกครองสูงสุด ล่าสุดก็มี คำสั่ง
ครับ
นะฮะให้กลับ คำสั่งของศาลปกครอง ชั้นต้น
อือหือ
ในส่วนของการรับฟ้องคดี
ครับ
ที่ทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ยื่นฟ้องคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.เป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่
ครับ
1และสำนักงานกสทช.เป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2นะฟ้องบอร์ด
อ่าฮะ
และฟ้องสำนักงาน
อ่าใช่
เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
ซึ่งในคดีนี้นะฮะ
ครับ
ทางฝั่งของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนั้นเนี่ย ได้ไปฟ้องว่าคณะกรรมการกสทช.กับพวกรวม2คน มีมติในการประชุมนัดพิเศษครั้งที่ 5/2565 เมื่อวันที่
อือหือ
20 ตุลาคม 2565 รับทราบการควบรวมธุรกิจระหว่างบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนและบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน โดยมติเสียงข้างมาก เห็นว่าการรวมธุรกิจดังกล่าวไม่เป็นการถือครอง ธุรกิจในบริการประเภทเดียวกัน
อืม
ซึ่งผู้ฟ้องคดีเห็นว่าเป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ชอบ
ครับ
ก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมในการแข่งขัน
อืม
กิจการโทรคมนาคมจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาล
อ่า
ทั้งนี้ศาลปกครองสูงสุดนะครับให้เหตุผลไว้ตอนหนึ่งว่าเมื่อผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคจดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมให้ผู้บริโภคได้รับการคุ้มครองตามสิทธิอันพึงมีพึงได้ของผู้บริโภคและยังเป็นผู้ใช้บริการสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ของบริษัท DTAC TriNet จำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยของทาง Total Access Communication จึงได้รับผลกระทบจากการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสอง จึงถือเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายหรืออาจเดือดร้อนเสียหายโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อันเนื่องมาจากการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสอง การจะแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนหรือความเสียหายที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้รับนั้นต้องมีคำบังคับของศาลปกครอง
อืม
ตามมาตรา 72 วรรค 1 ระบุเอาไว้ว่า
อืม ครับ ในแง่ของพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง 2542 โดยมีคำสั่งให้เพิกถอน โดยสั่งให้เพิกถอนมติของกสทช.ดังกล่าวนะครับแล้วก็มูลนิธิเพื่อบริโภคจึงเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีต่อศาลปกครองตามมาตรา 49 วรรค 1 แห่งกฎหมายเดียวกันนั่นเองนะครับ
อ้าวก็แปลไทยเป็นไทยกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
นะมูลนิธิ เพื่อผู้บริโภคเขาไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลาง
ครับ ครับ
นะฮะว่ามติของคณะกรรมการกสทช.ที่ถูกชงขึ้นมาโดยสำนักงานกสทช.
อือฮึ ครับ
เกี่ยวกับการควบรวมกิจการ
อืม
ระหว่าง True กับ DTAC นั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ที่ว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเนื่องจากว่าการ
ครับ
รับทราบ
อือฮึ
เกี่ยวกับการควบรวมกิจการ
ครับ
ในลักษณะดังกล่าวนั้นเนี่ย
อือฮึ
ถ้าตีความกันตามกฎหมายแล้วนั่นแปลว่า
อือฮึ
สำนักงานกสทช.ก็บอกกับบอร์ด
อ่า
ว่า True กับ DTAC เขาเป็นคนละประเภทกิจการกันนะ
อ่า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 ใช่
ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
บอร์ดจึงมีอำนาจ
อือฮึ
แค่รับทราบการควบรวมแต่ไม่ได้มีอำนาจจะไปตัดสินว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ถ้ากรณีมีอำนาจ
ครับ
จะไปตัดสินว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัตินั้นเนี่ย
อือฮึ
True กับ DTAC
อืม
ต้องเป็นกิจการประเภทเดียวกัน
อ่าอ่าอ่าต้องเป็นประเภทเดียวกัน
ไม่งงนะ
ไม่งงนะไม่งงไม่งงครับ
แต่สิ่งที่มูลนิธิเขาไปฟ้องเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็ไปฟ้องว่าเฮ้ยแบบนี้มันจะได้หรือ
อ่าอ่าอ่า
คือให้แค่รับทราบเนี่ย
ครับ
ก็เท่ากับว่า True กับ DTAC เป็นคนละประเภทกิจการกันนะสิ
อือฮึ อ่าอ่าครับ
นะเลยเป็นที่มาของการไปฟ้องร้องคดีในครั้งนี้ซึ่งศาลปกครองกลางนะฮะหรือว่าชั้นต้นเนี่ย
ครับ อือฮึ
มีคำสั่งไม่รับฟ้องคดีถูกไหม
ไม่รับไม่รับตอนนั้น
แต่มานี่ฮะมีการอุทธรณ์
ครับ
นะฮะเพื่อให้ศาลปกครองสูงสุดนั้น
อือฮึ
ได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งล่าสุดก็เป็นทางศาลปกครองสูงสุดที่กลับคำสั่ง
ครับ
จากศาลปกครองกลาง
อืม
นะฮะก็กลายเป็นประทับรับฟ้อง
ประทับรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะฮะนี่ก็เป็น
ฮะ
เหตุการณ์แรกนะฮะของ True ที่เกิดขึ้น
อืม
เมื่อวานนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่ากรณีนี้เนี่ย
อ่า
ราคาหุ้นเมื่อวานอาจจะยังไม่ค่อยแอบสอบไปเท่าไหร่
อืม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 
เพราะข่าวเนี่ยมันยังไม่ถูกเผยแพร่ออกมาเป็นวงกว้าง
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แต่ในช่วงเย็นเนี่ย
โอ้โหเริ่มละ
นะฮะเริ่มจะแผ่ขยายวงออกไป
อ่าอ่า
แล้วก็ ซ้ำร้ายฮะ
ครับ
True แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ความคืบหน้ากรณีข้อพิพาทเกี่ยวกับการเรียกผลประโยชน์ตอบแทน
อือฮึ อ่าฮะ
ส่วนเพิ่มจากรายได้ค่าเชื่อมต่อโครงข่ายโทรคมนาคม
อือฮึ
หรือที่เรียกกันอย่างเป็นทางการว่า Interconnection Charge
อือฮึ
โดยเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2562 บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่า NT
อือฮึ
ได้ยื่นคำเสนอข้อพิพาทต่อสถาบันอนุญาโตตุลาการ โดยเรียกร้องให้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน
ครับ
หรือเดิมคือ Total Access Communication
อืม
ชำระผลประโยชน์ตอบแทนส่วนเพิ่มสำหรับรายได้ค่าเชื่อมต่อโครงข่าย โทรคมนาคมหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าค่า IC
ครับ
สำหรับปีดำเนินการที่ 21 ถึง 27 เป็นจำนวนเงินประมาณ 7,879 ล้านบาท พร้อมทั้งเบี้ยปรับ โดยบริษัทได้มีการยื่นคำคัดค้านต่ออนุญาโตตุลาการ ดังที่ได้เปิดเผยข้อมูลไว้แล้วในรายงานประจำปี
ครับ
2565 โดย TRUE เองก็ขอแจ้งความคืบหน้าที่สำคัญว่าเมื่อวานนี้นะฮะ ทางคณะอนุญาโตตุลาการมีคำชี้ขาด
อือฮึ
ให้ TRUE ชำระผลประโยชน์ตอบแทนส่วนเพิ่มจากรายได้ค่า IC พร้อมภาษีมูลค่าเพิ่มและเบี้ยปรับเป็นจำนวนเงิน 7,066.96 ล้านบาท
ครับ
และเบี้ยปรับในอัตราร้อยละ 15 ต่อปี จากเงินจำนวน 4,136.87 ล้านบาท
ครับ
นับจากวันยื่นคำเสนอข้อพิพาทจนกว่าจะชำระแล้วเสร็จให้แก่ NT อย่างไรก็ดีนะฮะคดีดังกล่าวยังไม่ถึงที่สิ้นสุด ซึ่งบริษัทได้พิจารณาแล้วไม่เห็นพ้องกับคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ โดยที่บริษัทจะมีการยื่นคำร้องขอเพิกถอนคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการต่อศาลปกครองกลาง โดยหากมีความคืบหน้าที่สำคัญเกี่ยวกับคดีนี้เป็นประการใด ก็จะรีบแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ให้ทราบต่อไป
อืม
แปลไทยเป็นไทยอีกสักครั้งหนึ่งคุณสุภชัยครับ
ครับก็คือว่างานนี้ก็คือว่า อนุญาโตตุลาการชี้ขาดให้ TRUE หรือว่า DTAC เดิมเนี่ยจ่าย 7,000 ล้านให้กับ NT
มันเป็นส่วนที่เกิดขึ้นจาก DTAC
จาก DTAC เดิม
แต่วันนี้ True ผนวกรวมกับ DTAC แล้ว
ใช่นะครับ
นะฮะ ก็เลยกลายเป็น True
อ่า
ที่ต้องมาออกหน้า
ครับ
รับในเรื่องนี้ไป
ใช่
ที่มูลค่าเรียกร้องความเสียหาย แรกเริ่มเลยคือ 15,879 ล้านบาท
ครับ
อนุญาโตตุลาการ
อือหือ
สั่งให้ชำระ 7,067 ล้านบาท
อืม
รวมถึงเบี้ยปรับนะฮะ
ครับ
ในอัตราดอกเบี้ย 15% ต่อปี
ครับ
จากจำนวนประมาณสัก 4,000 กว่าล้าน
อ่า
ซึ่งตรงนี้ True เองก็ไม่เห็นพ้องนะฮะกับคำชี้ขาดของอนุญาโต
ครับ ครับ
ก็จะมีการนำเรื่อง
อืม
นะฮะขึ้นไปสู่ชั้นพิจารณาของศาลปกครองกลาง
ครับ
โดยจะยื่น คำร้องขอเพิกถอนคำชี้ขาด ของอนุญาโตตุลาการดังกล่าว
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสาระสำคัญในกลุ่มของทาง TRUE ที่แจ้งมาเมื่อคืนนี้นะครับจุดที่น่าสนใจครับสำหรับคดีนี้นะครับแน่นอนแล้วครับว่า ถามว่าระดับต่อไปมันจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างที่ในแง่ของ TRUE เองก็คงต้อง ร้องอย่างที่ TRUE ระบุในเอกสารตรงนี้ว่าจะไปร้องเรื่องขอเพิกถอนคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการแต่ในฝั่งของ NT ก็แน่นอนแล้วฮะเขาก็จะเอาคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการเนี่ยไป ร้องต่อศาลปกครองเหมือนกันเพื่อให้เขาเรียกว่าบังคับ
บังคับ ตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ
ใช่เพื่อจะบังคับเอาเงิน 7,000 ล้านที่อนุญาโตตุลาการชี้ขาดออกมานั่นเองนะครับนะฮะ
อ้าวก็อันนี้ผมว่ามันเป็นหนังเรื่องยาวที่เดี๋ยวคงจะต้องเฝ้าติดตามดูกันต่อไป
ครับ ครับ อืม
ทั้งสองประเด็นนะ
อ่า
อันนี้ว่ากันตามเนื้อผ้า
ใช่
อย่างกรณี
ฮะ
ศาลปกครองสูงสุด
อืม
มีคำสั่งรับฟ้อง
ครับ
ที่จะถอนมติกสทช.กรณี TRUE ควบรวมกับ DTAC และแค่รับทราบ
แค่รับทราบ
นะอันนี้ก็รับฟ้องไว้แล้ว
รับฟ้องมาแล้ว
นะฮะแต่กระบวนการพิจารณา
อืม
จนกว่าจะมีคำพิพากษาเป็นที่สุด
อ่า ใช่
นะฮะตรงนี้ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนาน
อือหือ
แต่ทีนี้เอาในแง่ของโลกความเป็นจริงก่อน
ครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังลองคิดตามนะฮะ
อ่าฮะ
ว่าการควบรวมกิจการระหว่าง TRUE กับ DTAC
ครับ
เมื่อไปถึงวันที่ศาลท่านมีคำพิพากษาออกมาแล้วเนี่ย
อือหือ
จากที่ควบรวมไปแล้ว
โอ้ อ่าอ่าอ่า
มันจะถูกยกเลิกรายการได้ไหม
ครับ โอ้โห
ผมว่ายุ่งนะ
ยุ่งอะถ้าเพิกถอนนะถ้าเพิกถอนมตินะ
ใช่ไหมฮะ
ยุ่งนะยุ่งยุ่ง
แต่กรณีนี้เนี่ยเอากันแฟร์ๆ
ครับ
เป็นการฟ้อง
อือหือ
คณะกรรมการกสทช.
อ่าใช่แล้วก็สำนักงานกสทช
เป็น 2ผู้ถูกฟ้องคดี
สองราย อ่าใช่ใช่
1คือบอร์ด 2คือสำนักงาน
ครับ อ่าใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้มันไม่ใช่เป็นคดีความ
อือหือ
นะฮะที่เกิดขึ้นกับ TRUE โดยตรง
อ่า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 ใช่
แต่ TRUE กรณีนี้
ครับ
ก็ดูแล้วหนีไม่พ้น
อือหือ
คงจะต้องเข้ามาเป็นผู้ร้องสอด
อ่าผู้ร้องสอด
เนื่องจากเป็นผู้ที่มีโอกาสจะได้รับผลกระทบ
ครับ อ่าอ่า
จากประเด็นดังกล่าว
อ่าใช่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 
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันจะคล้ายๆกับกรณีอะไรทราบไหมฮะ
กรณี
แอชตันอโศก
อ๋อที่ตอนนั้น กลุ่มของคุณศรีสุวรรณไปร้อง ไอ้ไปฟ้องกทมกับรฟมถูกป่ะฮะ
ครับ
อ่าแต่ ตัวของอนันดาผู้ได้รับเขาเรียกว่าผู้
เป็นผู้พัฒนาโครงการเป็นเจ้าของโครงการ
ว่าอะไร ก็มีการร้องสอด
ร้องสอดเพราะมีโอกาสจะได้รับผลกระทบ
อ่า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 ครับ
นะจากคำพิพากษาไม่ว่าจะออกมาเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดคือแม้ว่าคดีความมันไม่ได้ถูกฟ้องไปที่
อ่าอ่า ที่
ผู้ประกอบการโดยตรง
อืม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 ครับ
นะฮะกรณีนี้ผมว่าโครงสร้างเดียวกัน
โอ้โห อืม
นะฮะแล้วเอากันแฟร์ๆก่อนในชั้นนี้นะเขาไม่ได้ฟ้อง
ครับ
TRUE
ไม่ได้ฟ้องถูก
เขาฟ้องบอร์ดกสทช.กับฟ้องสำนักงาน
อ่าใช่
ว่าไอ้ที่มีมติกันออกมาเนี่ยมันไม่ชอบโดยกฎหมาย
อืม
และตามที่เราไล่เรียงกันไปสำนักงานมีหน้าที่ชง
อืมอืม
เรื่องให้บอร์ดพิจารณา
อ่าอ่าใช่
ถ้าสำนักงานชงขึ้นไปบอกเฮ้ยเขาเป็นคนละประเภทกิจการกัน
ครับ
ฉะนั้นบอร์ดก็แค่รับทราบ
อ่าอ่าอ่าแค่รับทราบ
เนี่ยแต่เขาร้องกันอยู่ตรงนี้ว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้าคำตัดสินออกมาอย่างหนึ่งอย่างใดโดยเฉพาะ
ครับ
ตัดสินว่า
อืม
มติไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องไปดูในเงื่อนไขรายละเอียดว่าจะต้องมีการยกเลิกธุรกรรมการควบรวมตรงนี้หรือเปล่าแต่ไปจนถึงวันนั้นเนี่ย
อืม โอ้โห
ทรัพย์สินเอ่ยหนี้สินเอ่ยฐานลูกค้าเอ่ย
อืมครับ
องคาพยพต่างๆมันถูกผนวก
อ่าฮะ
หล่อรวม
อ่าฮะ
เข้าเป็นชิ้นเดียวกันไปหมดละ
เออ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 ใช่ใช่ใช่
หลอมรวมกันเข้าเป็นชิ้นเดียวไปหมดละ
อ่าฮะ
มันจะไปแยก
อืมอืม
ได้จริงๆหรือ
เออนั่นน่ะสิ
อันนี้คือคำถามนะ
<laughs> นะครับ
ส่วนกรณีของอนุญาโตตุลาการ
อือหือ
อันนี้ก็ยังคงต้องใช้เวลา
อือหือ
เพราะอย่างที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่ TRUE ไม่เห็นพ้องกับคำชี้ขาด
ครับ อ่า ครับ
เขาก็จะไปขอให้ศาลปกครอง
อือหือ
เพิกถอนคำชี้ขาด
อ่าใช่
NT
ครับ
แน่นอนต้องเห็นพ้อง
อือหือ
เพราะอนุญาโตชี้ขาดให้ได้รับเงิน
อ่าใช่
ก็ต้องเอาคำชี้ขาดของอนุญาโตไปขอให้ศาลท่าน
ครับ อือหือ
บังคับตามคำชี้ขาด
อืมอืมอืม
นั้นมันก็เนี่ยแหละฮะต้องใช้เวลาในการต่อสู้คดีกัน
โอ้โห ใช่ใช่เอาง่ายๆคือลำดับของศาลเนี่ยก็คือว่าโอเคนะถ้าเป็นเรื่องของข้อพิพาทของ NT กับ TRUE ใช่ไหมฮะก็ศาลชั้นต้นก็ต้องรู้อีกทีว่าจะรับไม่รับอย่างไรนะครับพอศาลชั้นต้นเสร็จนะครับก็ต้องไปดูศาลปกครองสูงสุดอีกนะว่าจะมีการพิจารณาไงเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ขณะเดียวกันกรณีของ ศาลปกครองกรณีของเรื่องของกสทชที่ถูกฟ้องโดย มูลที่ผู้บริโภคตรงนี้ก็ต้องดูเหมือนกันว่าอันนี้คือ กลับมารับฟ้องนะมันก็ต้องไล่เรียงศาลชั้นต้นว่าอย่างไรแล้วก็ศาลชั้นต้นเสร็จปุ๊บก็ต้องไปดูศาลปกครองสูงสุดอีกว่าจะมีการพิพากษากลับ คำพิพากษาของศาลปกครองกลางหรือศาลปกครองชั้นต้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องใช้เวลาโอ้ผมว่านะไม่ต่ำกว่า3ปีอะ ถ้าดูจากไทม์ไลน์อย่างกรณีของแอตตานาโศกนะ คล้ายคลึงกันเนี่ยประมาณสัก 2-3 ปีเลยทีเดียวนะครับนะฮะ
ทีนี้เกิดคำถามขึ้นว่าเอ๊ะแล้วกรณีที่คล้ายคลึงกันที่
อ่า
ก็รอดูว่าจะหมู่หรือจ่าหัวหรือก้อยในวันที่
ครับ
10 พฤศจิกายนนี้ล่ะ
อืม
กรณี AIS Fiber กับ 3BB
เออ
คือต้องบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันตรงที่ว่าเรื่องของ
ครับ
True กับ DTAC เนี่ยฝั่งเอกชน เขาก็ ยื่นเรื่องเข้าไปที่กสทช.
อ่า
เพื่อให้รับทราบการควบรวม
<laughs> ใช่เพื่อรับทราบ
เหมือนเขาชี้นำไปแล้วว่าเฮ้ยข้าเป็นคนละประเภทกิจการกันนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ฉะนั้นกสทช.
ครับ
นะเองรับทำได้แค่รับทราบ
อ่าอ่าอ่า
แต่ฝั่ง AIS กับ 3BB เนี่ยเขายื่นเรื่องเข้าไปแต่แรกเขายื่นเข้าไปเพื่อขอให้พิจารณาว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
อือหือ อ่า
ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยในทีมันเป็นตัวบ่งชี้ว่าเขาก็ยอมรับว่ามันเป็นกิจการประเภทเดียวกัน
ครับ อืม อ่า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 
ฉะนั้นถ้าเป็นกิจการประเภทเดียวกันรู้ตัวแล้วก็ทำไมฮะก็ต้องดีแคลร์
ครับครับ อ่าดีแคลร์ดีแคลร์
ก็ต้องสำแดง
ครับ
ไปว่าเฮ้ยเป็นกิจการประเภทเดียวกันฉะนั้นขอให้กสทช.พิจารณาว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติการควบรวม
อือหือ
แต่สังเกตดูไหมฮะ
ครับ
ช่วง ประมาณ 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าฮะ
มีบอร์ดกสทช.
ครับ
บางส่วน
อือหือ
ที่บอกว่ากรณีนี้ของ AIS กับ
อือหือ
Jazz กับ 3BB เนี่ยแค่รับทราบก็พอ
อ่าฮะ อ๋อ
ผมว่ามันแปลกๆผมว่ามันแปลกๆถ้ารับทราบก็พอเนี่ย
เออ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  อ่าฮะ ครับ
เดี๋ยวกรณีของ TRUE มันจะกลายมาเป็นบรรทัดฐานหรือเปล่า
อ๋อ เออเพราะว่าถ้ารับทราบอย่างเดียวก็หมายถึงว่า แอดวานซ์กับ 3BB เป็นกิจการเดียวกันดิ
ก็นั่นน่ะสิ
เออเออเออ
ไม่ถ้ารับทราบอย่างเดียวก็แปลว่าเป็นคนละประเภทกิจการ
นะ อ่าอ่าอ่า
ถูกไหม
อ่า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 เออคนละประเภทคนละประเภทขอไปคนละประเภท
เป็นคนละประเภท
อ่าคนละประเภท
แล้วมันจะมาอยู่ในบรรทัดฐานเดียวกันหรือเปล่า
เออเออ
อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันต่อไปคุณสุภชัยฮะ
ครับ
อ้าว
อืม
อนละเวงโอลหม่านดีเหลือเกิน
ครับ
นะครับแต่ตรงนี้ถือว่าเป็น
ครับ
sentiment เชิงลบต่อหุ้น TRUE เป็นอย่างมาก
อ่า
ราคาเปิดมาเช้านี้อยู่ที่ 6 บาท
ครับ
จากราคาปิดเมื่อวาน 6 บาท 55 สตางค์
อืม
ลงไปทำ low นะครับอยู่ที่ 5 บาท 75 สตางค์
ครับ
ขณะนี้ดีดกลับขึ้นมาได้บ้างนะครับลดช่วงลบขึ้นมาอยู่ที่ 5 บาท 95 สตางค์
ครับ
แต่ก็ยังคงติดลบอยู่นะครับประมาณสัก
อืม
8-9% มูลค่าการซื้อขายขณะนี้อยู่ที่ 598 ล้านบาทก็ชัดเจนแล้วครับส่วนใหญ่เป็นแรงขาย
ครับ
ออกมาเพื่อบริหารความเสี่ยงนะครับจาก ภาวะ
อืม
ข่าวร้าย
อืม
ที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้แต่มันก็แค่เชิง
อ่า
sentiment นะ
เชิง sentiment
ในเชิง fundamental นี่ผมว่ามันยังอีกไกล
ครูผมว่าไม่ต่ำกว่า3 ปีอะในแง่ของการดำเนินในแง่ของการทางกฎหมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับประมาณสักเที่ยงวันนี้นะมีรายงานว่าเดี๋ยว TRUE ก็จะมีคำชี้แจงออกมานะครับเรื่องของศาลปกครองเมื่อวานนี้นั่นเองด้วยนะครับ